ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะเจอกันมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังไม่ว่าจะเป็นข่าวเยียวยาต่างๆข่าวเรื่องปากเรื่องท้อง Mommy Tee News นำมาฝากกันเป็นประจำคลิปนี้นะคะเรามานะคะติดตามข่าวนี้ให้นะคะในเรื่องการโอนเงินประกันรายได้เงินค่าบริหารจัดการข้าวนะคะตอนนี้มีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและประธานกรรมการธนาคารธกส.เป็นประธานในกิจกรรมส่งมอบเงินตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว
โดยนายกษัตริย์เงินรวงรองผู้จัดการธนาคารธกส.
และสนับสนุนค่าบริหารจัดการข้าวนะคะก็เปิดเผยนะคะว่าตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะซึ่งได้เห็นชอบให้ธกส.ดำเนินการจ่ายเงินตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรวงเงินรวมกว่า
นะคะ
วงเงินกว่า 160,000 ล้านบาทโดยมีเป้าหมายช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว 4.6 ล้านครัวเรือนนะคะ โดยโครงการแรกนะคะก็จะมีโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 64/65 รอบที่ 1 เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลตอบแทนจากการผลิตที่เหมาะสมเป็นการป้องกันความเสี่ยงด้านราคาไม่ให้ประสบปัญหาขาดทุนและช่วยแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำจากสถานการณ์เศรษฐกิจโลกและโควิดด้วยนะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นการเริ่มโอนงวดที่ 3-7 ในช่วงวันที่ 9-13 ธันวาคมนะคะในส่วนพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวไปแล้วกว่า 200,000 ครัวเรือนเป็นเงินกว่า 4,000 ล้านบาท มาถึงนะคะโครงการที่ 2 ที่ได้รับความนิยมและนะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอมากคือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการข้าวนะคะซึ่งเราก็เรียกได้ว่าไร่ละ 1,000 บาทนั่นแหละซึ่งจะได้สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่หรือไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือนนะคะโดยจะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรนะในวันที่ 13-17 ธันวาคมนี้ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือนะคะจะเริ่มโอน 14-17 ธันวาคมโดยจะมีเกษตรกรที่ได้รับนะคะกว่า 4 ล้านครัวเรือนเป็นเงินกว่า 50,000 ล้านบาทนะคะโดยเกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ตลอด 24 ชั่วโมงและจะมีข้อความแจ้งเตือนผ่าน LINE Official ด้วยหากใครที่สมัครนะคะ นอกจากนี้ยังมีโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีด้วยนะคะเป็นมาตรการคู่ขนานนะคะวงเงินสินเชื่อรวมกว่า 20,000 ล้านบาทนะคะซึ่งก็จะให้สำหรับใครที่ต้องการชะลอการขายข้าวนะคะสินเชื่อตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือนะคะข่าวล่าสุดที่นำมาบอกกล่าวกันนะคะใครได้เงินประกันแล้วไม่ได้อย่างไรนะคะบอก Mommy Tee News มาหน่อยนะคะขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะจากเว็บไซต์ www.sanook.com ค่ะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจแต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะเพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆทีมีคอร์สเรียนพิเศษนะคะซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะจากราคาปกติ 5,800 บาทเหลือเพียง 98 บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะสามารถทักทีได้ตาม ID Line นี้เลยนะคะฝากด้วยค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ